<laughs> ไม่ต้องขี่แล้ว มาเดี๋ยวเก็บสายไฟสายอะไร น้ำแห้ง ปลาก็ตาย <laughs> ไม่ใช่นะ 3 4 5 ZUMER X เปลี่ยนมัดไฟใหม่ทำไมยังอาร์ตไม่ติด <laughs> คันนี้ก็ ร้านเพื่อนช่างด้วยกันนะครับร้านพี่เขา เช็คแล้ว ขึ้นรหัส มัดไฟเสียมั้งแล้วทีเนี้ย เปลี่ยนมัดใหม่ทำไม ยังสตาร์ทไม่ติดอีก ก็ปล้ำอยู่หลายวันก็เลย วางยาเรามา <laughs> ให้เรามาจัดดูไม่รู้จะหายไม่หายอ่ะทีนี้ก่อนที่จะ เช็คระบบไฟนะ มันก็เคลอะแล้ว <laughs> ฉะนั้นเราจัดการฉีดล้างกันก่อนดีกว่า พวกคราบมันพวกฝุ่นพวกนี้เราจะใช้ B หัวเชื้อ BNK นะ ก็เดี๋ยวก็จัดการเลย อ่ะ ก็ประมาณนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเรารื้อเช็คอะเดี๋ยวดินอะไรมันจะ ไม่ต้องเขอะมือแรงโอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปต่อกันข้างใน อ่ะแล้วก็ทำการฉีดล้างเบื้องต้นนะ แต่หัวเชื้อ BNK ที่ผสมแล้วแบบเนี้ยไม่แนะนำให้ไปฉีดที่สีโดยตรงนะแต่เป็นช่วงล่างเป็นคราบน้ำมันเป็นตัวโครงพวกนี้ได้ นะสำหรับรถคราบนานๆแบบเนี้ย ทีนี้คันนี้มันติดรหัส52อ่ะ52คืออะไรเดี๋ยวมานับกันดูก่อน 1 2 3 4 5 1 2หมายความว่าอะไรหมายความว่า52หลังจากที่ฉีดล้างเบื้องต้นไปเสร็จ <laughs> มันจะ ติดไหม หรือมัดไม่เสียแต่เขาเปลี่ยนมาแล้วเขาก็สั่งมาว่า ร้านพี่เขาว่าถ้าเกิดมัดไม่เสีย ก็เปลี่ยนมัดเก่าแล้วมัดนี้เขาจะเก็บไว้เขาก็จะไม่ใส่ให้ลูกค้านะ ก็เป็นจรรยาบรรณที่ดีของช่าง ถ้าไม่เสียเราก็ต้องเก็บไว้ถูกไหม <laughs> พอฉีดล้างเข้าไปทำงานเฉย นี่แกไล่มาเป็นเดือนแล้วนะ แล้วให้ไปยกมา เราก็กล่าวว่าล้างขี้ดินขี้ใดออกทำงาน แต่มันติดรหัสอยู่นะครับมาดูรหัสก่อน ก็เข้าไปเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็เป็น Honda Auto S3 S4 S5 เข้ามาดูความผิดปกติเห็นไหมรหัส52เมื่อกี้ก่อนล้างไฟโชว์ ตอนนี้ ไฟไม่โชว์แล้วแต่ เนี่ยเปิดสวิตช์ไฟไม่โชว์ดูที่เรือนไมล์ ไฟมันจะไม่กระพริบแล้ว แล้ว รหัส มันยังโชว์ค้างอยู่สตาร์ทติดแล้วนะรู้สึกว่าเดี๋ยวลองสตาร์ทดู ทำงานแล้ว ทีนี้เราก็ทำการลบนะ ในเมื่อรู้ว่ามันติดปุ๊บ เพราะมันยังค้างอยู่ลบปุ๊บ ลบสำเร็จเข้าไปดูใหม่ หายแล้ว ทีนี้ จะมีอีกอย่างหนึ่ง สำหรับคนที่ไม่มีล็อกเกอร์นะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู Honda อยู่แถวแรกนะครับ52ใช่ไหมเราก็เลื่อนหาไปดูตามตารางเลย52-2มันบอกว่าอะไรนี่ อะไรวะความผิดปกติของ Alternator อะไรนะ <laughs> นั่นแหละภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ แล้วก็52-1 CKP ก็คือเนี่ยเซ็นเซอร์ ไอ้พวกมัดไฟพวกเนี้ยประมาณนั้นนะภาษาอังกฤษผมไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ <laughs> ก็ประมาณนี้ทีนี้เดี๋ยวเราก็ต้องเปลี่ยนมัดเดิมกลับไปว่าของเขาเสียไม่เสีย ถ้าไม่เสียเราก็ให้พี่เขากลับไป นะพอเราก็ค่าเช็คเหมือนเดิมสตาร์ทที่300 บาท ถ้าทำไม่เยอะก็300ถ้าหรือเยอะๆก็อาจจะ500เดี๋ยวขอเวลาถอดใส่มัดเก่ากัน ไอชาลังกา <laughs> หลังจากทำให้ดีใจ ไปสักพักหนึ่ง พอน้ำแห้ง เท่านั้น รหัส52กลับมาอีกแล้ว เดี๋ยวเราเปิดสวิตช์ดูนะครับ มันมาอีกแล้ว1 2 3 4 5 1 2หมายความว่าอะไรหมายความว่า52ฉะนั้นเนี่ยที่เปลี่ยนไปนะ อันนี้คืออันใหม่นะครับเราทำการเช็คแล้วว่ามันไม่ได้เสีย ทีนี้เราถอดออกนะเราใช้มัด ชุดเดิมของลูกค้าอันนี้เดี๋ยวก็ให้พี่ช่างเขากลับไป แต่เราก็ต้องมาหาว่ามันตรงไหนเพราะทีแรกเราก็ล้างสงสัยน้ำอะไรมัน มันเข้าไปแล้วทำให้จุดที่มันขาดหรือว่าอะไรอ่ะมันเชื่อมต่อกันได้แล้วพอแห้งปุ๊บขึ้นมาอีก ฉะนั้นส่งงานไม่ได้เราก็ทำการรื้อหมด <laughs> เนี่ยต้องรื้อถอดเบาะถอดอะไรเพื่อเป็นการง่ายต่อการเช็คนะ ก็หาอยู่พักหนึ่งก็ได้เจอว่า สายมันขาดอยู่เส้นหนึ่ง อยากรู้ใช่ไหม ทีนี้เคสนี้มันไม่ได้เสียแต่ที่มันยังโชว์อยู่ก็เพราะ พอสายมันขาดปุ๊บอ่ะ มันไม่สามารถส่งสัญญาณให้กล่องรู้ได้ว่า เนี่ยมัดมันทำงานนะพอเซ็นเซอร์ยังใช้ได้งานได้นะ กล่องก็ตีไปว่า ไม่ส่งสัญญาณมาก็แสดงว่าเสีย หรือว่าอู้งาน <laughs> โอเคตกลงสะพานขาดนะ เห็นไหมอันนี้คือปลั๊กนะครับที่บอกว่าดูปลั๊กด้วยทีนี้เนี่ยเขาพันมาอย่างดีเลยนะครับแต่ เนี่ย อันนี้ผมดึงออกแล้วเส้นสีน้ำตาล คาดดำ เส้นนี้ ขาดอยู่เดี๋ยวเราจะลองต่อกันดู นะว่ามันจะหายไม่หาย แล้ว มาดูกันอีกทีนึง อันนี้เราจำลองก่อนนะครับคือต่อเส้นเนี้ยให้มันครบวงจรก่อนแล้วจะดูว่ารหัสมันยังติดไหมแล้วจะสตาร์ทติดหรือเปล่า <laughs> แต่ไม่ใช่ว่าจะใส่แบบนี้เดี๋ยวต้องเก็บงานอีกทีหนึ่งแต่เอาให้มันชัวร์ก่อนก่อนที่จะเก็บงานก่อนที่จะประกอบ นะ อันนี้เอาไปแบบนี้ก่อน ทีนี้เราดูรหัสอีกทีหนึ่งเปิดสวิตช์ปุ๊บ หายแล้วนะทีนี้ อาการแบบนี้คือ มันจะต้องค้างอยู่ในกล่องนะครับ เราก็ต้องรีเซ็ตกล่องอีกทีหนึ่งเนาะ เพราะว่าที่มันขึ้นรหัสอ่ะมันก็ค้าง กล่องมันจะจำไว้เราต้องรีเซ็ตอีกทีหนึ่งฉะนั้น เดี๋ยวเรามาติดเครื่องกันดูก่อนว่ามันติดไหมอะไรไหมแล้วค่อย เก็บรายละเอียดสายไฟอีกทีหนึ่ง เรามาลองสตาร์ทกันดูนะครับ ว่ามันจะติดไหม <laughs> ไอ้มันไม่ขาดทีเดียวนะมัน ยังอยู่แบบเนี้ย เนี่ยผมมาดึงให้มันขาดเลย แล้วพอโดนน้ำมันจะนำสายไฟให้มันชนกันได้ พอน้ำแห้ง ปลาก็ตาย <laughs> ไม่ใช่นะ ก็ มันก็เลยขึ้นรหัสเหมือนเดิมก็เลยต้องรื้อแบบเนี้ย ทีแรกกะว่ากินหมูแล้วนะ <laughs> ตกลงหมูแกนะครับเคี้ยวยากหน่อย <laughs> ไม่ต้องขี่แล้ว นะเดี๋ยวเก็บสายควายสายอะไร ไม่ต้องลองขี่ ชัวร์อยู่แล้วแบบนี้ 100% มัดควายไม่เสีย แต่ สายขาด <laughs> อย่าลืมเช็คกันด้วยนะครับที่บอกอ่ะ เนี่ยปลั๊กด้วยอะไรด้วยตรงเนี้ย เก็บไว้ดี นี่ก็เดี๋ยวก็ต้องประกอบกับแล้วที่เหลือก็ให้พี่เขามาเอาไป ประกอบและส่งงานนะ โอเค ก็อย่าลืมกันแล้วกันเช็คนะครับอย่าพึ่ง อะไรหมายถึงว่า มัดอ่ะ อย่าพึ่งแบบ จับเปลี่ยนนะเช็คก่อนล้างก่อน เช็คสายก่อน ดีกว่านะ สายสีน้ำตาลอย่าลืมกันเอามาฝากเป็นทริคเล็กๆอย่าลืมเอาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงและก็พัฒนาผมเชื่อว่าทุกคนก็ เก่งได้ครับ